สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง มาพร้อมด้วยบรรยากาศที่กำลังสิแห้งแล้งคือเก่า ตกมาก็บ่โดน เริ่มสิแห้งอีกแล้ว นี่ครับมาเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่แถวแก้มลิงบ้านใต้คือเก่าพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆ <coughs> ก็ให้พี่น้องบ้านเราได้เบิ่ง นี่ก็งัวฝูงใหญ่ออกมาแล้ว ไปไกลอยู่จังแนมเบิ่งท่า ก็แม่ลูกอีกแล้ว แม่ลูกนี่คือ ทางนี้ โอ้ยลมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผู้ใดก็มีแต่ลมกับลม ลมสิก็มีแต่ลมแรงแล้ว มันสิตกให้ง่ายซะบ่บุนี่ น้ำในห้วยน้ำหนองก็เริ่มแย่แล้วแล้ว บัดสิมาก็มาหลายโพด บัดบ่มาก็บ่มา ติดตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ไปฮอดไส หญ้าก็เริ่มสั่นเริ่มเหียนลงแล้วพี่น้อง บ่ไหว ตกไม้ข้าวหนึ่งแล้วก็หายไปอีกแล้ว เทวดาจักจั่งใดดอก ยามไล่ยามตอนมันก็บ่อยากไปละ เออ หญ้าแถวๆนี้ก็พอมีได้กินมันว่า ถึงมันสิสั่นก็สร้างมัน มันหาแหละหาเล่มนำมัน มันก็สิว่าไปข้างหน้าก็คือคือกันนี่ล่ะหากินนำหมู่นี้ก่อน ก็ได้อยู่ได้กิน ก็ได้ใส่ท้อง โอ้ยขนาดนี้ยังเล็บเอา ฮอดหญ้าที่สวนบ้านน้อยดอนคองเลยพี่น้องเนาะ ไม้มัดโอ้ หญ้านี่หกหายหกหาก ในสวน จัดหม้องหนึ่งหม้องหนึ่ง ในนาพอในนาพี่น้องเอ้ย ว่าแต่มันสิสบายเฮ็ดนาหว่าน บ่แม่นก้าวบ่เป็นก้าว หญ้าหลายหายว่าแต่สิคุมได้ก็คุมบ่ได้ ปล่อยงัวลงคักๆ ให้มันสูญพันธุ์ซะมันแล้ว เสียงกระโลงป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 งนี่ก็เอาเรื่องอยู่สองตัวนี่ แสดงว่าพาหมู่เที่ยว พวกเลยใส่กระโลงให้ บ่มีคนไล่มันก็บ่ไปแล้วมันหากินนำหมู่นี้แล้ว มันว่ากินนำหมู่นี้ก็พอได้กินอยู่ โอนทางพุ่นก็บ่ทันได้มา เจ้าของก็ไปไกลแล้ว นี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง ต่างคนต่างทำหน้าที่ มีงัวก็มาเลี้ยงงัว พามันออกมาหาอยู่หากิน จั่งซี้มันก็เล็มกินนะ เลี้ยงแต่กี้ก็บ่ได้คิดว่า มันสิลำบากปานนี้ดอก <coughs> ตั้งแต่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย หม้องเลี้ยงก็หลายอยู่ แต่ว่าปัจจุบันนี่โอ้ย หาหม้องเลี้ยงยาก ก็บ่เข้าใจมันคือจ่งไว้หลายแท้เป็นตั้งหกสิบกว่าโต บ่แม่นปล่อยออกมาจั่งซี้มันแล้วเลย <coughs> ก็ต้องได้หาหญ้าใส่คอกไว้ แต่กี้ก็เลี้ยงสิบกว่าโตก็แย่แล้ว บ่ถึงยี่สิบซ้ำ ตื่นมายามเช้าก็ต้องหาหญ้าไว้ให้มัน ที่เลี้ยงบ่อัตคัดขนาดนี้ดอก กินไปลูกเอ้ย พอม่อมมือ แต่ธรรม ชาติพี่น้อง <coughs> อยู่ข้างๆแก้มลิง ตะฝั่งแก้มลิง ธรรมชาติสดใสเป็นตาหน่าย ทำงานทำการมาเมื่อยๆเข้ามาเบิ่งบ้านช่องบ้านน้อยดอนคองเด้อพี่น้องเด้อสิได้หายเมื่อยหายอิดหายล้า เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮา ฝนตกฝนแล้งก็สิอยู่กับพี่น้องตลอดไปจั่งซี้ล่ะ น้ำท่วมก็สิอยู่จั่งซี้ ตราบใดที่พี่น้องให้กำลังใจ ที่บ่ถิ้มบ่ปะกันให้กำลังใจเรื่อยๆก็ถ่าย คลิปดีๆให้พี่ ฟังเสียงธรรมชาติละม่วนในหัวจิตหัวใจพี่น้องเอ้ย เสียงกะโลงเสียงกระดิ่งดังป้องแป้งป้องแป้ง บ่ได้แข่งได้ขันกันคืออยู่ในกรุงเทพ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮ็ดงานแข่งกับเวลา ชีวิตการเป็นอยู่ต้องใช้นาฬิกาตลอด แข่งกันทำมาหากินบ่ไหวชีวิตในกรุงเทพวุ่นวาย ออกมาอยู่บ้านเฮานี่บ่ต้องซีเรียส แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เฮ็ดไปมีหยัง สถานที่อยู่ก็บ่ได้แออัด หาเก็บเงินเก็บทองไว้เด้อพี่น้องเอ้ยกลับมาอยู่บ้านเฮา ไปลูกไป ก็ยังยกข้อขึ้นเบิ่งไงหยัง <laughs> เขามันคือตั้งดีแต่ว่า เก็บไว้กำไว้กอบไว้พี่น้องเอ้ยไปหาเงินหาทอง ไปได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา บ่จำเป็นก็อย่าไปใส่ใจมันอยู่บ้านเฮานี่รายจ่ายเยอะแยะเลยเพียบ กลับมาบ้านก็นึกว่าแต่สิบ่ได้ใช้จ่ายก็คือเก่า นี่ก็ต้นจานใหญ่พี่น้อง เห็นจั่งซี้คิดฮอดบ้านบ่น้อเนาะ คิดฮอดสมัยแต่อยู่กรุงเทพโอ้ย เห็นต้นไม้บ้านเรานี่คิดฮอดบ้านแรงหลาย แต่จำเป็นก็ต้องอยู่สามสิบกว่าปี พอออกมาได้แล้วก็โล่งเลย สบายใจ บ่ต้องไปเลียแข้งเลียขาผู้ใดให้มันวุ่นวายให้มันยาก พร้อมแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปใส่ใจมันดอก มันบ้านเราเมืองเรากรุงเทพ ไสก็สู้บ้านเราบ่ได้ดอก ใกล้พี่ใกล้น้อง พ่อใกล้แม่โอ้ยสบายหลาย ถึงจะลำบากกายก็ช่างมัน แต่จิตใจเราเป็นสุขก็พอละ ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านนี่โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ค่อยมาเบียดเบียน บ่แม่นบ่ค่อยมาเบียดเบียนดอก มันหายไปโดยอัตโนมัติของมันน่ะ ก็แปลกใจคือกัน อากาศบ่คือกรุงเทพ กรุงเทพนี่อากาศมลพิษแย่มาก บอกไปเลยว่าแย่มาก อยู่กรุงเทพนี่ฝนตกบ่ได้ อย่าว่าแต่ตกเถาะตั้งข้าวมาซื่อซื่อก็เป็นหวัดแล้ว กลับมาอยู่บ้านบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย ตกลงไป มันเห็นเห็นชัดชัดเลยว่าซั่นเถาะ มันต่างกัน นี่เพิ่นก็คือสิเลี้ยงไปแถวแถวแก้มลิงจั่งซี้ล่ะพี่น้องไปเรื่อยเรื่อยพอหม้องมือ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่บ่ถิ้มบ่ปะบ้านน้อยดอนคองมาแต่ใดเท่าใดหลายเดือนแล้ว ยังเป็นกำลังใจให้กันตลอด ต่างคนต่างทำหน้าที่ บ้านน้อยดอนคองก็ทำหน้าที่เก็บภาพสวยๆงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ให้สุขภาพแข็งแรงทำมาหากินก็ คล่องคล่อง ให้ได้เงินได้ทองมา พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ